มุ่งหน้าสู่ร้อยดาวกัน ถึงแม้มันจะยากขนาดไหนก็เถอะจะจะพยายามแล้วกัน อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่คือว่าเป้าหมายมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ที่สำคัญคือไอ้ระหว่างทางนี่แหละ แล้วก็ครั้งนี้มาเจอไปทางด้านของเออร์ล่าออสเลนนะครับ หลังจากนั้นแรดก็ก็เอาผมมาในป้อม ตอนแรกก็คิดว่าจะรอดแล้วแหละแต่แรดเอาสุดไง หลังจากนั้นผมเกิดมาก็เคลียร์ creep ก่อนได้ไป gank เพื่อนแรดบอกเลยว่าต่อทีโคตรแรงดูนะครับ เออโคตรแรงบอกก่อนเลย แต่มันก็ได้แค่นี้แหละไม่ตาย แต่แรงจริงนะต้นเกม หลังจากนั้นก็ช่วยเพื่อนตีมังกรอีกทีนึงเพราะผมก็คือแบบเอาสูตรไงมาห้าตัวแล้วจำเป็นที่จะต้องเอาสูตรละ หลังจากนั้นผมก็จะไป skill ใส่เทนทั้งหมดนะครับ แต่เทนไม่ตายนะครับ ผมก็ตามตื้อเออแล้วก็ได้มา หลังจากนั้นก็ไปตีป้อม ช็อตนี้คือเสี่ยงมากจริงๆไอ้จริงผมไม่รู้จะทำอะไรเลยไอ้จังหวะนี้ผมก็เลยแทงไปทีนึงแล้วก็ได้มาเฉย บอกคำเดียวเลยว่าสองคนนี้มีร้อนแต่ผมก็ เอาตัวเกือบไม่รอด แล้วก็ช็อตที่เอาในป้อมนี้ตอนแรกผมเกือบจะหล่อแล้วแต่เสียดายหน่อยเออเราเขามี ulti ผมก็เลยตาย แล้วก็ตัดมาตอน fight จริงๆเออเราเขา skill หนึ่งมาสับโต๊ะไม่โดนแล้วก็ ulti ใส่ผมปั๊บแล้วก็ไอ้อะไรนะวอลคาร์ดเขาโดนไปโดนสับตายแล้วเพราะผมก็เดินอันนี้ก็ผมจะเสีย fight นะครับแต่เก็กซี่ตันไปทีนึงผมก็เลยสับเทนไป skill หนึ่งปุ๊บ จริงไม่ใช่ผม kill แต่เป็นคิกซี่ kill ตอนนี้ผมเกือบเท่แล้วแต่แม่งคือแบบไม่น่าเลย นิดเดียวไม่ตาย แล้วก็ถึงเวลาดักกุ้งกันเพราะผมอยู่กันเยอะเลยนะครับ เทนก็เอาแล้วครับจังหวะนี้เพราะผมอยู่กันตั้งห้าตัวเทนบอก เอาตายให้ก็ได้ แต่แต่เอาจริงตอนแรกก็คิดจะไม่ตายเลยนะเทนโคตรอื่นเลย หลังจากนั้น fight ก็เกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆเมื่อกี้เทนอยู่เขาไม่เข้านะครับ และตอนนี้นาคอสเข้ามาร่วมอีกทีนึง แล้วก็ได้กับวอลขาดไปผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำไงดีทำไงดีตอนนี้ผมแทงไปทีนึงให้ได้ได้จะเตะมาแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็เก็บ เออเรามาอีกทีนึงไอช็อตเนี้ยผมเกือบหล่อละอะจริงเกือบหล่อเกือบหล่อแต่ก็อ้าว no ไม่หล่อ ไอ้อันเนี้ย ถ้าไม่มีเวโอเขาคง คงไม่ตายเหมือนกัน <laughs> หลังจากที่ผมชนะ fight ก็เลยตีบ้านจบเลย สกอร์ของผมก็จะดูดีหน่อย อ่าเจ็ดสามห้า ตอนนี้ผมอยู่ประมาณสิบกว่าดาวนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงตอนเนี้ยยังไม่เห็นดาวดีกว่า ถ้าอยากเล่นด้วยกันเข้ามาใน Discord ได้นะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์